พูดที่ไหนเลยนะเธอจะพูดกลางคอนเสิร์ตเลยเหรอ
ฟางธนันต์ธรญ์โสดแล้ว คลิปนี้พูดชัดครั้งแรกหลังว่านเพิ่งให้สัมภาษณ์ยังรักกันดี มีข่าวรักๆเลิกๆมาหลายรอบสำหรับอีกหนึ่งคู่รักมาราธอนว่าน ธนกฤต กับแฟนสาวฟาง ธนันต์ธรญ์ ซึ่งก่อนหน้านี้ว่านนั้นก็เพิ่งได้ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนมิถุนาว่ายังคงรักกันดี ไม่ได้จบรัก 8 ปีตามที่ข่าวลือออก แต่ว่าล่าสุดทางด้านแฟนสาวอย่างฟาง ธนันต์ธรญ์นั้นก็ได้ขึ้นร้องเพลงที่ร้านอาหาร และเมื่อถูกถามว่าตอนนี้โสดไหม ฟางนั้นก็ได้ตอบว่า ตอบด้วยเพลงนี้แล้วกัน ก็ตามด้วยเพลงนี้เลยค่ะ ก่อนที่จะร้องเพลงและเต้นเพลงยังโสด แบบนี้ก็น่าจะชัวร์แล้วค่ะว่าตอนนี้หัวใจของสาวฟาง ธนันต์ธรญ์นั้นน่าจะว่างแล้วแน่นอน แต่ใดๆก็คือถ้าทั้งคู่นั้นออกมา confirm คือแน่นอนที่สุดค่ะ
ฉันยังไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะเธอจะพูดกลางคอนเสิร์ตเลยเหรอ มันมีแต่คนกันเองมีแต่คนกันเอง ตอบด้วยเพลงนี้ละกัน หรือนักข่าวคะ ตอบด้วยเพลงนี้แล้วกันนะคะ ก็ตามเพลงนี้เลยค่ะ
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ